สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวของน้าโปร่งนะครับอยู่ลาดบัวหอมตำบลช่างงามสองพี่น้องนะครับสุพันบุรีนะฮะข้าวกอขอสีหนึ่งครับสี่สิบแปดไร่ข้าวงามมากครับพี่น้องครับตอนนี้เกี่ยวไปแล้วนะครับแล้วก็สรุปมาแล้วนะครับได้ผลผลิตหกสิบเอ็ดตันครับพี่น้องโอ้โหสี่สิบแปดไร่หกสิบเอ็ดตันครับเป็นตังเงึดครับ